สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ ที่จะมาพูดนะคะ แล้วก็นำเสนอข้อคิดเห็นรวมไปถึงข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับผู้ชายญี่ปุ่น แล้วก็เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ก็จะมาเก็บรวบรวมไว้ที่นี่ที่เดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่อ้อมจะนำมาเสนอแล้วก็มาพูดคุยด้วยนะคะ ก็คือ อ่า พฤติกรรมนะคะที่บ่งบอกว่าเขารักคุณจริงนะคะ อันนี้สามารถใช้ได้กับทั้งผู้ชายญี่ปุ่นแล้วก็ผู้ชายทั่วๆไปนะคะ หรือว่าความรักในปัจจุบันก็สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อ่า อ้อมคัดมาประมาณ ห้า ข้อ คัดหรือว่าเลือกมาประมาณ ห้า ข้อนะคะ พฤติกรรมที่อ้อมเลือกมามีอะไรบ้างนะคะ ลองมาฟังดูนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือ อ่า เขาจะหาเวลาเพื่อที่จะมาอยู่กับคุณ นะคะ ไม่ว่าจะเขาจะงานยุ่งมากแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะติดงานหรือว่าติดประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะหาเวลาเพื่อที่ จะเรียกว่ามาใช้ ใช้ ใช้เวลาที่สำคัญอันเนี้ยเพื่อมาอยู่กับคุณ ได้มาเจอคุณนะคะ ได้มาพูดคุยกัน เจอกันต่อหน้า เขาจะรู้สึกว่ามีความสุข อันนี้คุณมีหรือยังนะคะ อันดับถัดมาข้อที่สองนะคะ เขาจะ take care take care คุณนะคะ ใส่ใจความรู้สึกของคุณทุกๆอย่างนะคะ บางทีการ take care ของเขาเนี่ย มันจะรวมไปถึงการเอาอกเอาใจนะคะ ตามใจเราไปซักเรื่องเลย อยากไปเที่ยวที่ไหน อยากกินอะไร อยากซื้อของอะไรนะคะ อันนี้คือมันจะรวมกับการเรียกว่าการดูแล take care อ้อมขออนุญาตมารวมตรงนี้นะคะ คือแบบ เขาจะห่วงความรู้สึกเราก่อน ห่วงใยเรามาก เรารู้สึกไม่สบายตรงไหน เป็นอะไรนะคะ รู้สึก อ่า ไม่สบายหรอ หรือว่าอยากได้อะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะแสดงความมีน้ำใจแล้วก็ห่วงใยต่อเรานะคะ อ่า อันดับถัดมาข้อที่สามนะคะ เขาจะ บอกเรื่องส่วนตัว จะไม่มีความลับ ก็คือเปิดเผยร่วมเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ คือจะไม่หมกเม็ดเก็บไว้นะคะ ก็ต้องสังเกตให้ดีเนาะ เพราะว่าผู้ชายบางคนเนี่ยคือแบบถ้าผู้หญิงอย่างเราถามว่า เอ๊ะ มีแฟนหรือยัง หรือว่าบ้านอยู่กับใคร แล้วก็อยู่ห้องคนเดียวหรอ อะไรเงี้ย บางผู้ชายบางคนก็จะเลี่ยง ใช้วิธีเลี่ยงการตอบคำถาม เปลี่ยน เปลี่ยนเรื่องคุยเป็นเรื่องอื่นนู่นนี่นั่น อันนี้เราต้องจับสังเกตพฤติกรรมเขาให้ดีนะคะ อ่า อันดับถัดมาข้อที่สี่นะคะ เขาจะให้ความสำคัญ กับคุณ มากกว่าเลือกที่จะติดเพื่อน นะคะ มีไหมคะที่แบบว่าแฟนของคุณเนี่ยคือแบบว่าเป็นแบบว่า เรียกว่ามีพฤติกรรมที่แบบว่าติดเพื่อนมากจนเกินไป อ่า อะไรอะไรก็เพื่อนไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แฟนก็เอาไว้ทีหลังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ หรืออาจจะให้ความสำคัญกับเราน้อยกว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย อันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย อ่า ถ้าเราอยู่ในสถานะแบบนั้นเนี่ย อ้อมเชื่อว่า ถ้าอ้อมเป็นผู้หญิงคนนั้น อ้อมน่าจะรู้สึกน้อยใจนะคะ กับการที่เขาให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่ากับแฟน คือเลือกเพื่อนมากกว่าเลือกกับเรา อะไรเงี้ย เราจะรู้สึกนอยนะคะ รู้สึก อ่า เรียกว่า น้อยใจกับเขามากอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเกิดอยู่ในสถานะแบบนั้น อ้อมคิดว่าถ้าเป็นตัวอ้อมน่าจะถอยความสัมพันธ์ออกมา แล้วก็ลองมายืนจุดที่เป็นเพื่อนกันดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ อันดับสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ คือเขาจะพาเราไปรู้จักครอบครัวของเขา เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันกระชับหรือว่าแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นะคะ อันนี้เป็นข้อที่แบบว่าเออรู้สึกว่าเขาแสดงความจริงใจต่อเรานะคะ คือเขาให้เราไปรู้จักครอบครัวของเขารู้ว่าเขาอยู่กันกี่คน เขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงนะคะ บ้าน บ้านเขาอยู่กันยังไง ครอบครัวเป็นยังไง คุณพ่อคุณแม่นะคะ น้องสาวน้องชายเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ก็ ก็เลือกมาประมาณห้าข้อนี้นะคะ รู้สึกว่าห้าข้อนี้อ้อมเชื่อว่ามันสำคัญนะ สำคัญกับการที่ว่า อ่า มันจะชี้ได้ว่าพฤติกรรมห้าข้อนี้ที่อ้อมบอกเนี่ย มันถึง เรียกว่าอ้อมถือว่าเขาจริงจังนะ จริงจังในระดับหนึ่งเลยนะ ที่แบบว่าที่จะกระชับความสัมพันธ์กับคุณอะ การที่จะ relationship กับคุณคือแบบมันดีเลยนะ ถ้าเกิดว่าห้าข้อนี้ยังแบบ เขาประปรายอยู่ได้แค่บางข้อแต่ยังไม่ครบก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสณจุดๆหนึ่งอ้อมเชื่อว่ามัน มัน มันจะถึงเวลา ของเราเองนะคะ อย่าเพิ่งไปรีบเนาะ ถ้ารีบมันก็เหมือนการกดดันฝ่ายตรงข้าม แล้วก็กดดันทางความรู้สึกเราด้วยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้อ้อมก็จะนำเสนอข้อมูลก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ใครมีเพิ่มเติมยังไงก็เช่นเคยค่ะ ลงใต้คอมเมนต์อ้อมได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย